เคยรู้สึกไหมว่าทำไมงานในทีมมันช้า ทั้งที่คนก็เยอะ หรือบางครั้งประชุมกันทั้งวัน แต่ปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิม
หลายคนคิดว่าโครงสร้างองค์กรคือแค่ผังกล่องสวยๆ บนกระดาษ แต่จริง ๆ แล้วมันคือระบบที่กำหนดว่าใครตัดสินใจ ใครทำงาน และงานจะไหลเร็วหรือช้า ถ้าออกแบบพลาด ผลคือทีมเหนื่อย ต้นทุนบาน และเป้าหมายไม่ถึง
คลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมที่คนมักมองข้าม ได้แนวทางคิดใหม่ วางโครงสร้างให้รองรับการเติบโต ลดความซ้ำซ้อน และทำให้ทีมทำงานง่ายขึ้น
ถ้าคุณอยากให้งานไหลลื่น คนทำงานไม่เครียด และองค์กรพร้อมโต ฟังต่อเลย เพราะสิ่งที่ได้จากคลิปนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องโครงสร้างงานของคุณไปตลอด
หนึ่ง วันนี้เราชวนคุยเรื่องการออกแบบผังองค์กรให้โรงงานโตได้ต้นทุนลด ในโลกที่คนทำงานน้อยลง แต่โจทย์งานเยอะขึ้น ข่าวบอกชัดว่าแรงงานไทยกำลังหด และหลายโรงงานปิดตัวต่อเนื่อง เราจึงต้องทำงานให้ฉลาดและคล่องกว่าเดิม
ปัญหาที่เจอบ่อยคือเราแก้ด้วยการเพิ่มตำแหน่งเพิ่มชั้น จนตัดสินใจช้าต้นทุนบาน จริง ๆ แล้วโครงสร้างที่ดีต้องออกแบบจากงานและ Workflow จริง ไม่ใช่จากเส้นรายงานบนแผนภูมิ
เริ่มแบบนี้นะ ขั้นที่ หนึ่ง จับงานจริงว่ามีคอขวดตรงไหน คุณภาพปล่อยงานช้า เปลี่ยนรุ่นผลิตนาน ซ่อมบำรุงรออนุมัติ เราวัดด้วย O E E F P Y Changeover M T T R แล้ววาง backbone ขององค์กรรอบจุดตัดสินใจเหล่านี้
ขั้นที่ สอง ทำ Job Architecture ให้ชัด แยกเป็น Job Family ผลิต ซ่อมบำรุง คุณภาพ Supply Chain ทำระดับ สี่ถึงหก ชั้นตามทักษะจริง และเขียน Job Description ให้สื่อสารตรง ลดสับสนเรื่องตำแหน่งกับเงินเดือน
ขั้นที่ สาม วางแผนกำลังคนแบบ S W P รายเดือนรายปี ใช้ข้อมูลทักษะ กะ การขาดลา และกำลังผลิต จากระบบที่อัปเดตใกล้เวลาจริง เพื่อคาด demand supply gap และวาง scenario ดีฐานแย่
ขั้นที่ สี่ เชื่อมโครงสร้างเข้ากับ KPI ค่าตอบแทน ประเมินผลงาน ลด KPI ให้เหลือตัวจริง สี่ถึงหก ตัวที่ผูกกลยุทธ์ และใช้หลัก SMART เมื่อพร้อมใช้ A I ช่วยทำ KPI ให้ฉลาดขึ้น องค์กรที่ทำเห็นผลทางการเงินดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
ตัวอย่างกับดักที่ชอบพลาด เราเพิ่มหัวหน้ากะเพื่อหวังลด downtime แต่พอ map งานจริง กลับพบว่าซ่อมเชิงพยากรณ์ยังไม่อยู่ในกะ วิธีพลิกคือ ย้ายบทบาทช่างเข้ากะ และให้สิทธิ์ตัดสินใจเร็ว พร้อมเปลี่ยน KPI เป็น M T T R P M Compliance ผลคือ downtime ลด โดยไม่ต้องเพิ่มชั้นบริหาร
เราอยู่ในปีที่บริษัททั่วโลกปรับโครงสร้างลดค่าใช้จ่าย โรงงานที่ชนะจะไม่เพิ่มคนแบบเดิม แต่ออกแบบงาน บทบาท การตัดสินใจให้เร็วและคมกริบ
สรุปเป็น small wins สามสิบถึงหกสิบ วันให้ลงมือเลยนะ หนึ่ง. ลด KPI จาก ยี่สิบ เหลือ ห้า ตัว และประกาศนิยามให้ชัด สอง. ทำ Job Leveling Sprint ในสายผลิตให้ครบ โปร่งใสเรื่องตำแหน่งเงินเดือน สาม. ตั้ง Decision Cell ในกะ ให้อนุมัติเรื่องเล็กได้ทันที ความเร็วขึ้นต้นทุนลง
ถ้าคุณเป็นหัวหน้า Gen Y Gen Z สิ่งที่ต้องจำคือ โครงสร้างที่ดีไม่ได้วาดด้วยกล่อง แต่สร้างจากงานจริง เริ่มจากงานใส่บทบาท ผูก KPI และให้คนใกล้งานตัดสินใจในกรอบชัด ทำได้แบบนี้ ทีมจะหายเครียด งานจะลื่น และองค์กรจะพร้อมโต
พร้อมเริ่มวันนี้ไหม เลือกลายผลิต หนึ่ง เส้น วัดคอขวด ล็อกบทบาท ตัด KPI ให้คม อีก หกสิบ วันเราจะเห็นค่าใช้จ่ายที่นิ่งขึ้น และ Throughput ที่ดีขึ้นแบบจับต้องได้ สอง. เรื่องที่แก้เจ็บได้จริงในโรงงานทำ Job Family J D Job Level ให้ชัด ยุคนี้แรงงานไทยหายากขึ้น และโรงงานเล็กๆ ปิดตัวมากขึ้น ถ้าโครงสร้างงานยังสับสน ต้นทุนจะขึ้น แต่ผลงานไม่ขึ้น
Pain point ที่เห็นชัดคือ title บวม แต่ความรับผิดชอบไม่ชัด J D เขียนแบบทั่วไปไม่บอกทักษะและระดับความชำนาญที่ต้องมี ผลคือคัดคนไม่ตรง ฝึกนานทีมเครียด เพราะ KPI ก็ยาวเกินจำเป็น
วิธีแก้เริ่มง่ายๆเลย เปลี่ยนจากคิดเรื่องตำแหน่ง ไปคิดเรื่องงาน บวกทักษะ บวกผลลัพธ์ทำ Job Family ตาม Workflow ผลิต ซ่อมบำรุง คุณภาพ Supply Chain แล้วกำหนด Job Level ให้ชัด สี่ถึงหก ระดับ ตามความรับผิดชอบและสิทธิตัดสินใจ
เขียน J D แบบ Skill Based แต่ละบทบาทต้องระบุงานหลัก ทักษะที่ต้องมี ระดับความชำนาญและ KPI ที่วัดได้จริง เช่น O E E F P Y M T T R Changeover และวันฝึกจนทำงานได้คล่อง
เชื่อมต่อกับ S W P รายเดือนรายปี โดยวางกำลังคนตามระดับทักษะไม่ใช่แค่จำนวนหัว ใช้ข้อมูลจากระบบงานให้ใกล้เวลาจริง เพื่อคาด Demand Supply Gap แล้วกำหนดแผนสรรหาฝึกอบรมให้ตรงเป้า
เรื่อง KPI ขอให้น้อยแต่คม เลือก ห้า ตัวที่เป็น key และทำให้ smart เมื่อพร้อมใช้ A I ช่วยทำ KPI ให้ฉลาดขึ้น มีหลักฐานว่าผลลัพธ์ทางการเงินดีขึ้นจริง
กับดักที่เจอบ่อยคือ คิดว่าล้มเหลวแล้วจบ ตัวอย่างทีมคุณเพิ่ม title เพื่อดึงคน แต่ productivity ไม่ขึ้น นี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นที่ส่งพลัง ถ้าเรากลับไปทำ job architecture ให้ตรงกับงานและทักษะ แล้วปรับ KPI ให้ผูกผลลัพธ์ ผลที่ได้คือ title ลดความซ้ำซ้อน เวลาฝึกสั้นลง และ throughput ดีขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มหัว
สรุปเป็น small win สามสิบถึงหกสิบ วัน หนึ่ง. รวบรวมชื่อเรียกตำแหน่ง แล้วจัด job level มาตรฐานให้ครบ สอง. ปรับ J D ให้ใส่ skills plus proficiency plus decision rights plus K P I สาม. ตั้ง skill matrix รายไลน์เพื่อจัดกะสลับงานได้ฉลาดขึ้น และย่น time to proficiency
ถ้าคุณเป็นหัวหน้า Gen Y Gen Z จำไว้ง่ายๆเลย โครงสร้างงานที่ชัด คือทีมไม่เครียด ผลลัพธ์ชัด และต้นทุนคุมอยู่ เริ่มวันนี้ที่ลายเดียวแล้วขยายทั้งโรงงานในอีกไม่กี่เดือน วันนี้เรามาคุยเรื่องที่ทำให้โรงงานนิ่งขึ้นแต่เร็วขึ้น วางแผนอัตรากำลังรายเดือนรายปี ยุคนี้แรงงานไทยหายากและโรงงานเล็กๆ ปิดตัวเพิ่ม ถ้าจัดคนพลาดต้นทุนจะขึ้นทันที
Pain point ที่เห็นชัดคือใช้หัวคนรวมๆ ไม่ดูระดับทักษะ ผลคือ โอ ที บานแต่คอขวดยังอยู่ คำตอบคือทำ Skill Based Planning วางกะจากทักษะที่ครอบคอขวดจริง
เริ่มแบบนี้นะ หนึ่ง. ตั้ง War Room รายสัปดาห์ รวม HR ผลิต คุณภาพ ซ่อมบำรุง สอง. ทำ Rolling Forecast สี่ถึงแปด สัปดาห์ แล้วแปลงเป็นคนต่อกะ ตามทักษะไม่ใช่หัวรวม
สาม. ตั้ง KPI น้อยแต่คม OEE FPY Changeover MTTR และวันฝึกจนชำนาญ ทำให้ smart และรีวิวทุกสัปดาห์ ถ้าพร้อมใช้ AI ช่วยทำ KPI ให้ฉลาดขึ้น หลักฐานบอกว่าผลลัพธ์ทางการเงินดีขึ้นจริง
สี่. ทำ SWP รายปี แบบ Demand Supply Gap Scenario Action ระบุชัดว่าจะสรรหา Cross Train หรือทำ Automation จุดไหน เพื่อคุม OT และยกผลิตภาพ
Cliffhanger ชวนคิดนะ โหลดงานสัปดาห์หน้าดีดขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณจะเปิด OT ทุกกะ หรือดึง Changeover Champion และ QA Release เข้ากะ แล้วเปิด OT เฉพาะจุด ถ้าโฟกัสทักษะคอขวด OEE จะขึ้นโดย OT ไม่พุ่ง คุณจะเลือกแบบไหน
Small Win สามสิบถึงหกสิบ วัน ลด KPI จาก ยี่สิบ เหลือ ห้า ตัว ประกาศนิยามให้ชัด ตั้ง Skill Matrix ต่อไลน์และจัดกะให้ครอบคอขวด ผลที่เห็นคือทีมไม่ล้า คุณภาพนิ่ง และต้นทุนคุมอยู่
จำง่ายๆเลย คือคนที่ใช่ในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่พอดี
เริ่มวันนี้ที่ไลน์เดียว แล้วขยายทั้งโรงงานในอีกไตรมาสหน้า คุณพร้อมพาทีมเข้าที่แล้วปล่อยผลงานให้พุ่งหรือยัง
สาม. ไม่พูดถึง KPI list ยาวอีกต่อไป เราจะเชื่อมโครงสร้างงานให้เข้ากับ KPI ค่าตอบแทน และการประเมินผลงาน แบบที่ทีมรู้สึกว่าแฟร์และขับเคลื่อนได้จริง
ทำไมต้องเปลี่ยน เพราะงานวิจัยบอกชัด ถ้า KPI เป็น key จริง ๆ และปรับด้วยข้อมูล AI ผลลัพธ์ทางการเงินดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และถ้าโครงสร้างออกแบบจาก Workflow คนใกล้งานจะตัดสินใจได้เร็วขึ้น
เริ่มจากตัด KPI เหลือ สี่ถึงหก ตัวต่อไลน์ OEE FPY Changeover MTTR และวันฝึกจนชำนาญ ทำให้ Smart และผูกเข้ากับสิทธิ์ตัดสินใจที่อยู่ใกล้งานที่สุด
ต่อด้วย ค่าตอบแทน ตั้งโบนัสทีมไลน์หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผูกกับ KPI ระบบ และส่วนรายบุคคล สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์วิธีนี้ลดไซโล และทำให้คนช่วยกันปิดคอขวด ข้อมูลจากแนวปฏิบัติองค์กรชี้ว่า การผูกค่าตอบแทนกับโครงสร้างงานที่โปร่งใส ช่วยเพิ่มความยุติธรรมและแรงจูงใจ
เรื่องประเมินผลงานเราจะไม่รอปลายปี ใช้แดชบอร์ด MIS รายกะ รายสัปดาห์ รีวิวงานแบบเรียลไทม์หลักฐานบอกว่าการเชื่อมข้อมูลหน้างาน ช่วยให้แผนคนแม่นขึ้น และลดการขาดงานที่ไม่คาดคิด
อยากเล่าเคสกล้าลองแล้วพัง แต่มุมมองคุ้ม ทีมหนึ่งเปลี่ยนโบนัสบุคคลเป็นโบนัสทีมไลน์รอบแรกเสียงบ่นเยอะ แต่ OEE ขึ้น และการโทษกันลดลง เราได้บทเรียนว่าค่าตอบแทนที่ผูกผลลัพธ์ระบบ สร้างพฤติกรรมที่ดีกว่า
สรุป Small Wins สามสิบถึงหกสิบ วัน หนึ่ง. ตัด KPI ให้เหลือ ห้า ตัว แล้วประกาศนิยามให้ชัด สอง. ทำ Pilot โบนัสทีม หนึ่ง line วัด OEE FPY MTTR และ Changeover ทุกสัปดาห์ สาม. ตั้ง War Room ข้ามฝ่าย เพื่อแก้คอขวดแบบวันต่อวัน
จำง่ายๆเลยค่ะ โครงสร้างที่ชัด KPI ที่ใช่ ค่าตอบแทนที่แฟร์ เท่ากับทีมที่ไวและนิ่ง เริ่มวันนี้ที่ไลน์เดียว แล้วค่อยขยายทั้งโรงงานในไตรมาสถัดไป
หัวข้อใหญ่คือ การออกแบบโครงสร้างองค์กร และวางแผนกำลังคน ผมจะบอกขั้นตอนแบบชัดๆ พร้อมตัวอย่าง ใครทำอะไร ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เริ่มเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง วิเคราะห์งานจริงและคอขวด เอากระดาษหรือเปิดไฟล์ วาด Workflow หลักของทีม วงจุดที่ทำงานช้า เช่น QA ปล่อยงาน หรือเปลี่ยนรุ่นผลิต ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ผู้รับผิดชอบ หัวหน้าฝ่ายผลิต บวก HR
ข้อ สอง ออกแบบ Job Family และ Job Level จัดกลุ่มงานเป็นสายหลัก เช่น ผลิต ซ่อมบำรุง คุณภาพ Supply Chain กำหนดระดับงาน สี่ถึงหก ชั้นตามความรับผิดชอบ ตัวอย่างเช่น Operator Technician Senior Tech Supervisor ระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ ผู้รับผิดชอบ HR บวก Line Manager
ข้อ สาม เขียน JD แบบ Skills Based ระบุงานหลัก ทักษะที่ต้องมี ระดับความชำนาญ และ KPI ของบทบาทนั้น ตัวอย่าง KPI OEE FPY MTTR ระยะเวลา สอง สัปดาห์ ผู้รับผิดชอบ HR บวกหัวหน้าสายงาน
ข้อ สี่ วางแผนกำลังคนรายเดือนรายปี ใช้ข้อมูลโหลดงานบวก Skill Matrix เพื่อจัดกะและทำ SWP ทำ Scenario ดี ฐาน แย่ เพื่อเตรียมแผนสำรอง ระยะเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ ผู้รับผิดชอบ HR Planning บวก Production
ข้อ ห้า เชื่อม KPI กับค่าตอบแทนและการประเมินผลงาน ตัด KPI ให้เหลือ สี่ถึงหก ตัวที่เป็นหัวใจ ผูกโบนัสทีมกับ KPI ระบบ และส่วนบุคคลตามบทบาท ตั้งรีวิวรายสัปดาห์ผ่านแดชบอร์ด ระยะเวลาเริ่มทดลอง หนึ่งไลน์ภายใน สี่ สัปดาห์ ผู้รับผิดชอบ HR บวก Finance บวก Line Manager
จำง่ายๆ วิเคราะห์งานจริง ออกแบบโครงสร้าง เขียน JD วางแผนคน และเชื่อม KPI กับค่าตอบแทน ถ้าทำครบทีมจะทำงานเร็วขึ้น เครียดน้อยลง และองค์กรพร้อมโต เริ่มวันนี้เลยครับ ฟังจบแล้วเราได้อะไรบ้าง โครงสร้างองค์กรไม่ใช่แค่กล่องในผัง มันคือเครื่องยนต์ที่ทำให้ทีมวิ่งเร็ว ต้นทุนคุมอยู่ และคนทำงานไม่เครียด ถ้าอยากลงมือทำแบบเร็ว ใช้ทฤษฎี ห้า นาที เริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ทันที
เริ่มจากมองงานจริงก่อน ไม่ใช่ตำแหน่ง หยิบกระดาษเขียน workflow หลักของทีม และวงจุดคอขวด จากนั้นจดบทบาทที่ต้องชัด เช่นใครตัดสินใจเรื่องคุณภาพ ใครอนุมัติเปลี่ยนรุ่นผลิต นี่คือจุดตั้งต้นของโครงสร้างที่ทำงานได้จริง
ต่อไปลองตัด KPI ที่ไม่จำเป็นออก เหลือแค่ สี่ถึงห้า ตัวที่เป็นหัวใจ เช่น OEE FPY Changeover
ทำให้ SMART และบอกทีมว่านี่คือเป้าหมายที่เราจะวิ่งไปด้วยกัน
ต่อด้วย ค่าตอบแทน อย่าให้เป็นค่าตัวเลข ผูกกับผลลัพธ์ที่ทีมสร้างจริง ๆ เช่นโบนัสทีมตาม K P I ระบบ แล้วเสริมรายบุคคลตามบทบาท วิธีนี้แฟร์กว่า และทำให้ทุกคนช่วยกันปิดคอขวด
สุดท้าย ตั้งวงรีวิวสั้นๆ ทุกสัปดาห์ ใช้ข้อมูลจริงจากหน้างาน ไม่ต้องรอปลายปี เพราะการปรับเล็กๆ รายสัปดาห์ช่วยให้ทีมไม่หลุดโฟกัส
จำง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากงานจริง ตัด K P I ให้คม ผูกค่าตอบแทนกับผลลัพธ์ และรีวิวต่อเนื่อง ใช้เวลา ห้า นาทีวันนี้ วาด Workflow วงคอขวด แล้วบอกทีมว่านี่คือจุดที่เราจะปรับ แค่นี้ก็เริ่มต้นได้แล้ว
ต่อไปเราจะสรุปภาษาอังกฤษ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน Okay, now that we've listened, what did we get from this? An organization structure isn't just boxes on a chart. It's the engine that makes the team run faster, keeps costs under control, and helps people work without stress. If you want to take action fast, use the five minute rule. Start with something you can do right now.
Begin by looking at the real work, not the job titles. Grab a piece of paper, sketch the main workflow, and circle the bottlenecks. Then write down the roles that need clarity, like who approves quality, who signs off on changeovers. That's your starting point for a structure that actually works.
Next, cut out the unnecessary K P Is. Keep only four or five that really matter, like O E E, F P Y, and changeover. Make them smart and tell the team, these are the goals we'll run toward together.
When it comes to compensation, don't let it be just numbers. Link it to the real outcomes the team creates, like team bonuses tied to system K P Is, plus individual rewards for specific roles. That's fairer and makes everyone work together to fix bottlenecks.
Finally, set up short weekly reviews using real-time data from the shop floor. Don't wait until year end, because small weekly adjustments keep the team focused.
Remember this: start with real work, sharpen your K P Is, connect pay to results, and review continuously. Take five minutes today to sketch the workflow, circle the bottlenecks, and tell your team, here's what will improve. That's all it takes to get started.
ต่อไปเราจะสรุป ห้า คำศัพท์หลักจากคลิปภาษาอังกฤษ พร้อมคำแปลไทย และอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายนะ
คำแรก workflow แปลว่า กระบวนการทำงาน คือเส้นทางงานตั้งแต่เริ่มจนจบ ถ้าเข้าใจ workflow เราจะเห็นคอขวดและจุดที่ต้องปรับ
คำที่ สอง bottleneck แปลว่า คอขวด หมายถึงจุดที่ทำให้การทำงานช้าลง ถ้าแก้ตรงนี้ ผลลัพธ์จะดีขึ้นทันที
คำที่ สาม K P I ย่อมาจาก Key Performance Indicator แปลว่า ตัวชี้วัดผลงานสำคัญ ใช้วัดว่าทีมทำงานได้ตามเป้าหมายหรือไม่
คำที่ สี่ compensation แปลว่า ค่าตอบแทน
คือเงินเดือน โบนัส หรือสิ่งที่องค์กรให้ตอบแทนผลงานของเรา
คำสุดท้าย SMART เป็นหลักการตั้งเป้าหมาย แปลว่า ชัดเจน วัดได้ ทำได้ สอดคล้อง และมีกรอบเวลา ถ้า K P I เป็น SMART ทีมจะโฟกัสได้ง่ายขึ้น
จำ ห้า คำนี้ไว้ แล้วลองใช้ในงานจริงวันนี้เลย Workflow Bottleneck K P I Compensation และ SMART เข้าใจคำคือเข้าใจวิธีทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าแนวคิดเล็ก ๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่อง Smart Life Academy ด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจจากคุณคือพลังที่ทำให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นด้วย Lenovo Erazer X T แปดสิบ Pro หูฟังแปลภาษา A I ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้จากเนื้อหาทั่วโลกได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบตัดเสียงรบกวน Bluetooth ห้าจุดสี่ และใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบแปด ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่จริงจังกับการพัฒนาตัวเอง สั่งเลยใต้คลิป